สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะที่เรานั้นจะมีสิทธิ์นะครับผมในการหาจี้ skin dark ที่เป็นเวอร์ชั่นดวงจันทร์วันเพ็ญด้วยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในอีเวนต์นะครับผมลุงได้ทำการคิดวิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรองมาอย่างดีนะครับผมว่าจะหาจี้อะไรดีสักหนึ่งจี้ในนี้ แล้วลุงก็คิดได้นะครับผมว่ามันมีจี้จี้หนึ่งเนาะที่ถ้าเกิดว่าศัตรูทำการวาร์ปนะครับผมศัตรูจะโดนทำลายโล่ได้อย่างรวดเร็วทันใจ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะอ่าลองเดาดูก่อนนะครับผมว่าลุงนั้นจะหาจี้ไหน ซึ่งวิธีการหานะครับผมลุงก็ได้ทำการเปิดของดองเนาะก็ได้ มาอันนึงมาอันเดียวจริงๆ จากของดองเป็นร้อยนะครับผมได้มาอันเดียวเนาะเพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์น้อยในกล่องธรรมดา แต่มันจะเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับผมในกล่องซูเปอร์นะครับผมซึ่งลุงคาดการไว้ว่าน่าจะปิดประมาณ แปดพัน เพชรเพราะว่าไปสืบมาแล้วนะครับผมปิดประมาณนี้กันหมดเลยเนาะแต่ลุงก็แอบหวังนะครับผมว่าจะ สี่พัน เพชรปิดได้หรือเปล่านะ อืม สี่พันห้าร้อย ก็แล้วกันนะครับผมขอซื้อรวดเดียวเลยนะครับผมหนึ่งอันนะครับ แล้วก็อันที่สองครับ ปรากฏว่าปิดตั้งแต่อันที่สอง อันที่สามครับ ปิดสี่หรือว่าปิด สองพัน อันที่สี่ครับ อ่า อันที่ห้าครับผม เก้าห้าสี่สิบห้า ตอนนี้หมดไป สี่พันห้าร้อย แล้วนะครับผม เลขสวยมาก สามศูนย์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 เก้า เอ็น เอส ไปเราไปลงไปดูข้างล่างดีกว่า แล้วที่เหลือนะครับผมของขวัญ หนึ่งร้อยสามสิบ อันก็เป็นอะไร ก็เป็นลูกบาศก์ล้วนนะครับผม ใครมีวิธีเปิดลูกบาศก์เร็วๆก็บอกลุงด้วยก็แล้วกัน อย่าบอกนะว่าต้องใช้เพชรอะอืม ไม่สนุกเอาซะเลย โอเคครับ ผมก็ต้องหาประมาณ หนึ่งร้อยกว่าอันใช่ไหมหูยสีทองมันมาแล้วอะแต่ว่ามันไม่ออกอะแต่เราจะทำยังไงกับไอ้คะแนนของขวัญดี ของฟรีมันอยู่ในคะแนนของขวัญไหมอะ ขี้เกียจเปิดสิบเอาจริงๆ เอาหายไปแล้วคะแนนของขวัญ หรือว่าลุงควรกำจัดคะแนนของขวัญก่อน โอ้โหวันนี้เกลือมาก เกลือสุดๆ โคตรเกลือ เนี่ย โอ้ย นี่ก็แอบเกลือนิดนึง สี่พันไม่ปิดจริงเหรอ อืม ยากเหมือนกันนะเนี่ยอีเวนต์เนี่ย แล้วก็ จี เอส หรือว่า A บวกไม่ออกเลยนะครับ เป็นอะไรที่โคตรโหดมาก หรือว่ามันไม่ drop จะบ้าเหรอ มัน drop มันไม่ drop เอาเราทำไมไม่ดูเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่แรก ผมก็ลืมไงครับ ผมก็ลืมดูเปอร์เซ็นต์ก่อนทำอีเวนต์ ปกติอ่ะ ผมจะดูตลอดเลย อืม โอเค เกลือ น่าจะ แปดพัน แล้วล่ะ โอ้โห นี่ไงมาแล้ว อืม สุดยอดจริงๆ งั้นเราก็หวัง S ได้สินะ เปิดมาร้อยกว่าอันแล้ว <laughs> ยังจะหวัง S อะไรอีก หวัง S หมัดอาคีไม่ได้เหรอ ไม่ได้ครับผม กลายเป็นโดนัทไปแล้ว อืม ขอโทษแฟนคลับ S ด้วยนะครับ ที่เอามาบูลลี่ ไม่ได้ คิดถึงเฉยๆ คิดถึง ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย น่าจะปิดแล้วล่ะ เออ ได้มาเยอะขนาดเนี้ย ไม่ปิดได้ยังไง เฮ้ย ติดปีกด้วย ป้องกันการขโมยมาเบิล โอ้โห แต่ไม่ ก็ดีกว่าไม่ได้เลยเลยเนาะ ได้มาห้า อืม นี่ก็ได้มาสอง โอเคนะครับผม ไปดูกันว่า สี่พันห้าร้อย ได้อะไรบ้าง สี่พันห้าร้อย ให้อะไรกับเราบ้างครับ อุ๊ย น้อยจัง ได้มาแค่ หกสิบสาม อันเองเหรอ ขออนุญาตใช้คำว่าเองนะครับผม เพราะว่ามันน้อยมาก อ่ะ แรกก็ได้ จึ๊บ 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 โอเค แล้วก็จึ๊บ เบื่อไหมเนี่ย ไม่เบื่อ ชอบ ชอบที่จะปิดอีเวนต์ สี่พันห้าร้อย ปิดมาแค่สอง เทพีเหรอ เฮ้ย นายน้อยไปป่ะ น้อยฝุดฝุด สองเกือบครึ่ง สองครึ่ง โอ้ต้องปิด เก้าพัน เลยเดี๋ยวนี้ อย่ากดแรกนะครับผม ตีมือนะครับ อย่านะครับ อย่า อันนี้ก็อย่านะครับผม อย่า อย่า อย่าหลงกลเป็นอันขาด โอเค เรียบร้อย ได้มาสองอันครึ่ง ไปหาต่อก็ได้นะครับผม เดี๋ยวลุงขออนุญาตให้มันเป็นสัก แปดพัน เนาะ ยังไม่อยาก เก้าพัน อ่ะ อยาก แปดพัน ก่อน เอ่อ แปดพัน ต้องกดยังไงนะ เมื่อกี้ สี่สิบห้า เก้าห้า สี่สิบห้า เก้าหก ห้าสิบสี่ เก้าเจ็ด หกสิบสาม เก้าแปด เจ็ดสิบสอง เก้าเก้า แปดสิบเอ็ด อ่า แปดพันเอ็ด นะครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวก็ เก้าสิบ เป็น เก้าสิบ แต่ยังไม่ถึงไง ใจเย็นดิ เรารีบนะเนี่ย เรารีบทำไม เรายังไม่รีบเลย ไม่รีบเลยนะนี่ เปิดลูกบาศก์หมดก็น่าจะได้เพชรมาสักประมาณอีกหนึ่งหมื่นนะเนาะ อืม เกินไปออกมาอันเดียวเนี่ย ออกมากี่อัน สาม โอเค ออกมาอีกกี่อัน อู้ ห้าอัน โอเค ขอห้าอันหมดเลยได้ไหม ไม่ได้ ขอ S อันนึง อ่ะ คุ้มกว่าห้าตั้งเยอะ ก็ยังไม่ได้อยู่ดี ก็ได้ไหม ไม่มี เออ เศร้าอ่ะ โอ้ my god ปิดเท่าตัวละครเลยเหรอ หนึ่งหมื่น ผมก็ลืมกดคะแนนของขวัญอีกละ กดก่อน เพราะว่ามันรก รก จึ๊บจึ๊บ โอเค อันเดียว อีกอันหนึ่ง เตะ อีกอันหนึ่ง เตะ อีกอันหนึ่ง เตะอืม สุดที่แล้วอ่ะ สุ่ม โอ้โห มาอีกแล้ว ชอบมาก I love I love จี เอ บวก จึ๊บ ประหยัดไปได้ตั้งห้าอันเนี่ย ถ้า จี เอส มันประหยัดไปได้ ยี่สิบห้าอันเนาะ แต่มันไม่ออกหรอก ถ้ามันออกมันก็เกินไป เกมนี้มันไม่ใช่ใจดีกับเราอะไรขนาดนั้น ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย เอาอีกแล้ว ชอบ น่าจะปิดแล้วล่ะ เฮ้ย แปดพันเอ็ดหรอ แปดพันเอ็ดก็คุ้มอยู่นะนี่ อ่า อย่าลืมนะครับผม อย่ากดนะ เฮ้ย เหมือนจะไม่ถึงด้วย อ๋อ เรามี จี เอ อยู่แล้ว แปลกๆ ทำไมลุงรู้สึกว่ามันขาดขาด มันขาดใช่ปะ มันขาดใช่ปะกิฟ กิฟมันขาดใช่ปะ กิฟ มันขาด <laughs> มันขาดเว้ย มันไม่ครบ หรือเปล่า กระตุกกระตากนะครับผม กระตุกกระตากเป็นไก่ อุ้ย พอดีเลยเหรอ เฮ้ย พอดีก็บ้าละ ขาดอันหนึ่ง <laughs> ขาดกี่อันอะ อันเนี้ยขาดอันหนึ่ง อันนี้ขาดสาม ขาดสามน่าจะไปซื้อลูกอมดาวได้อยู่มั้ง ลูกอมดาวเหรอ โอ้ย ลูกอมดาวเจ็ดพันเลยเหรอ แพงจังเลยครับ งั้นผมขอใช้สิทธิ์นะครับผม ในการงดออกเสียง ไม่ใช่ สองร้อยพอ เพราะว่ามันขาดอีกแค่สามอัน เผื่อเราเป็นคนดวงดีไง ขอกดรับ เครื่องรางทั้งหมด แล้วมาดูกัน ตาเอ เรียบร้อย แล้วขาดอีกสองอันเนาะ ไม่เข้าใจว่าจะหลอกตัวเองทำไม เออ สนุกเหรอ อืม ผมต้องเสียอีกสองร้อย แต่เพชรสองร้อยกับลูกอมดาวเจ็ดพันห้า ผมขอเสียเพชรสองร้อยดีกว่านะครับผม เพราะว่าเพชรหาง่ายกว่าเยอะมาก กดซื้ออะไรเลย ดูที่แล้วเท่าไหร่ แปดพันห้าหรอ ก็ โซโซ โห อะไรแหละ ทำไมได้มาตั้งสี่อัน ก็ดีอ่ะก็ดีละ ขอบคุณครับ ที่ให้มาครบขนาดนี้ ผมก็กดแรกอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ กดแรก แล้วก็กดแลก เตือนนะห้ามกดย้ำข้างบนเด็ดขาด โอเคนะครับผมแล้วจี้ที่ผมจะแลกที่มีความสามารถในการสลายโลกของเขาได้เร็วมากนะครับผมว่าช่วงนี้ มีความสามารถในการวาร์ปบ่อยมากนะครับผมนั่นก็คือ บัตเชิญบอทดักจับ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 ถ้าเกิดว่ามีความสามารถในการ เอ่อติดฟองสบู่อีกหน่อยเฮ้ยมันจะเด็ดมากเลยลุงจะหาแบบไม่ตะขิดตะขวงใจแต่นี้ตะขิดตะขวงใจในการหาหน่อยเนาะเพราะว่า ถ้าจริงๆอ่ะก็อยากได้ความสามารถในการลอยฟ้านะครับผมแต่ความสามารถในการลอยฟ้าลุงคิดว่าถ้าเกิดว่ามันไปอยู่กับความสามารถในการขังคุกอ่ะมันจะดีแบบ very good มากๆเลยลุงก็เลยจะหาเกาะลอยฟ้าขังกงดีกว่านะครับผม ไทเทเนียมปาระเบิดก็ช่างมันเถอะเนาะข้ามไปก่อน สวิตช์หลุมดำเหรอ ถ้าเกิดว่า ไม่เจอศัตรูใส่หลุมดำมันก็เล่นด้วยลำบากนะครับผมมันก็เป็นความสามารถที่ไร้สาระเนาะโอ้โหแรงมากแต่เนี่ย ใครๆก็ต้องวาร์ปป่ะเออวาร์ปปุ๊บ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันโดนดักป่ะถ้าไม่โดนดักบวกเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเฮ้ยมันก็ต้องโดนดักวาร์ปบ่อยก็ดักมาหาเราบ่อยๆอย่างเงี้ย คิดถูกแล้วหรือเปล่าไม่รู้แรงมาแล้ว จบนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขกับการดู ลุงสุ่มนะครับผมเพราะลุงเสียเสร็จไปเยอะมากนะแล้วก็มีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผม คลิปนี้ก็มีอะไรละอืมเอามาให้น้องเกรตามาเกรตาไง ย้ายไปกงมันเอาแล้วนะครับผมย้ายมาที่ตัวเราดีกว่าเนาะ จุ๊บจุ๊บ